ขวัญพิมพ์อัปสร โย ทัศวรรณ ซื้อที่ดินทุ่มเปิดสิ่งนี้ให้ พี่สาวสรพงษ์ เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านโย ทัศวรรณ อดีตภรรยาของสรพงษ์ชาตรี และลูกสาวขวัญพิมพ์อัปสรตัดสินใจรับพี่สาวของสรพงษ์ชาตรีมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน เนื่องจากอายุมากแล้ว และไม่มีคนดูแล รวมถึงมีความสนิทสนมกับทางด้านโย ทัศวรรณ และขวัญพิมพ์อัปสร ซึ่งทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรโพสต์รูปภาพของคุณป้าอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงเป็นภาพของคุณป้าและคุณแม่ที่อยู่ด้วยกัน คอยช่วยกันดูแลคุณป้ามาโดยตลอด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านขวัญพิมพ์อัปสรทุ่มเปิดร้านอาหารให้คุณป้า โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ในที่สุดค่ะ สักที ร้าน ครัวชั้นเอก เราได้ฤกษ์ถมที่แล้ว ที่ช้ามาก ไม่ใช่ไร ความพิถีพิถันตามมาตรฐานป้า ก็คือต้องหาที่ดินที่ดีที่สุด จะมาดินเหนียวดินทรายเศษขยะอะไรที่ปกติเขาก็ใช้ถมๆที่กันไปก่อน คุณป้า ไม่ได้ ไม่ยอม เรื่องถมดินยังขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร ถึงเราจะทำอาหารบ้านๆ แต่เรื่องความสะอาดความอร่อย และทุกๆความ ป้าไม่ปล่อยผ่านแน่นอน ใครรอมาชิมกับข้าวคุณป้าที่เราส่งทางไปรษณีย์ให้ไม่ได้ และเป็นเมนูโปรดของคุณพ่อด้วย อดใจรออีกหน่อยนะคะ รับรองหาทานที่ไหนไม่ได้แน่นอนค่ะ